สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ตะเวนโรงเรียนค่ะ
ผมฟิล์มพงษ์สิทธิ์ศรีวัฒน์ครับ
ดิฉันเพียงฟ้ากันทาซาวค่ะ
เราสองคนศิษย์เก่าจากโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูนแล้ววันนี้เรามาบุกกันที่ไหนคุณ
โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมค่ะ
ครับผมกับการตามหาแขกรับเชิญคนสำคัญนะครับศิษย์เก่าของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศรถตู้ของเราต้องไปหาตามหาแขกรับเชิญ
นี่เจอครูเวรพอดีเลยค่ะคุณ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราต้องไปถามครูเวรก่อนว่ารู้จักแขกรับเชิญของเราไหมนะครับมาเปิดประตูลงมานี่มาถามครูเวรกันก่อนสวัสดีครับครูเวรครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักเด็กหญิงหทัยพันธ์โถดีไหมครับ
อ๋ออ๋อรู้จักค่ะแต่พอดีไม่ใช่ครูเวรค่ะ
แล้วเป็นใครคะ
ก็หทัยพันธ์ไงคะ
หทัยพันธ์โหดีโอ้เจอแล้วคุณเอาสวัสดีก่อนสวัสดีครับและนี่นะครับก็คือแขกรับเชิญของรายการตะเวนโรงเรียนประจำเทปนี้ครับผมให้แนะนำตัวก่อน
ค่ะชื่อหทัยพันธ์โถดีค่ะชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ
รั้วแสกขาวนั้นคือดินแดนศิวิไล มีความรักใครกันดังน้องพี่ เลือดแสกขาวเข้มข้นและสามัคคี สร้างแต่ความดีมีคุณธรรม เราศิษย์มีครูอาจารย์ ที่สมานความกลมเกลียวเพื่อพลัง พร้อมทั้งได้สอนสั่ง วิชา มาเรามารวมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ให้กว้างไกลไปทั่วธานี มาเรามารวมกันสั่งสมความดี เพื่อเป็นสีแก่สถาบัน เราเลือดแสกขาวเดียวกัน ร่วมสร้างสรรค์ผลงานสร้างคน รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตน มรว จงร่วมกันพร้อมใจร่วมกันพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ให้ชื่อเสียงกระเดื่องไปทั่วโลกา สุวิชานพวังโหติ เราวิชาปัญญาทั่วพื้นธรณี เพิ่มพูนที่พวกเราแสกขาว เราเลือดแสกขาวเดียวกัน ร่วมสร้างสรรค์ผลงานสร้างคน รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตน มรว รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตน มรว แม่ริมวิทยาคม
ช่วงตระเวนโรงเรียน
ว่านะคุณที่นี่เขาให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง
กับกีฬาค่ะคุณกับกิจกรรมต่างๆรวมถึงกับการเรียนกับวิชาการด้วยนะคุณ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้เราก็เห็นโต๊ะปิงปองนะครับพี่
ใช่ค่ะโต๊ะปิงปอง
ก็มีน้องๆเขาเล่นปิงปองกันอยู่อย่างสนุกสนานฉันคิดว่าฉันต้องไปลอง
โอเคลองไปสอบถามน้องๆเขาดีกว่า
เดี๋ยวเราไปลองน้องคนหนึ่ง นี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าคุณตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
น้องแชมป์ครับ
น้องแชมป์เรียนอยู่มอะไร
ม.1/4ครับ
ม.1 ทับ 4ตอนนี้มาเล่นปิงปองหรือว่ามาชมเพื่อน
มาเล่นปิงปองครับ
มาเล่นปิงปองเล่นเก่งไหม
ก็เก่งครับ
งั้นขอโชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไป เปลี่ยนไหมโอ้ นี่ เล่นกับเพียงฟ้าเล่นกับพิธีกรคู่ของผม
พอดีพิธีกรเสิร์ฟไม่เป็นนะ
อ๋อ
ต้องให้น้องเสิร์ฟนะ
นี่นี่นี่
อย่าแพ้เด็กนะ นี่โอ้
ว้ายไม่ได้แล้วนะคุณไม่ได้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกตาหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
มันได้มันได้โอเคขอบคุณ โอเคขอบคุณครับนี่ก็เป็นกิจกรรม ของที่แม่ริมนะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นกิจกรรมการเล่นกีฬาของน้องๆค่ะ
เรียกได้ว่าน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรง
ใช่ ซึ่งก็เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้แค่อ่อนให้น้องเขาเฉยๆ
แต่ความจริงเก่งใช่ไหม
ที่ เก่งมากไม่ได้เล่นนานไม่ได้สับมา10 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยถนัดมือนิดหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยแล้วกันนะคะไป คุณเดินมาแล้วตอนนี้เป็นที่ไหนคะพี่ฝ้าย
อันนี้ก็จะคือซุ้มเฟื่องฟ้านะคะซึ่งเป็นสถานที่
ครับ
<laughs> อ่านหนังสือของน้องๆค่ะแล้วก็ด้านหลังที่เห็นก็จะเป็นซุ้มพวงแสดค่ะเป็นสถานที่อ่านหนังสือพักผ่อนหย่อนใจของน้องๆเช่นกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาถามน้องๆดูนะครับตอนนี้น้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ทำการบ้านหรือเปล่าสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องต้นครับ
น้องต้นเรียนอยู่มอะไรจ๊ะ
ม.6/1ครับ
นี่สายอะไร
สายวิทย์คณิตครับ
อ๋อตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ทำโจทย์ฟิสิกส์ครับ
ยากไหม
ยากครับ
แล้วเราอยากจะเรียนต่อคณะอะไรครับ
แพทย์ครับ
อยากเรียนแพทย์ แล้วตอนนี้สอบติดที่ไหนบ้าง
ก็เศรษฐศาสตร์มชครับ
เศรษฐศาสตร์มช
วิศวะแม่ฟ้าหลวงครับ
แล้วอยากเรียนที่ไหน
ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจนะโชคดีนะคะโอเคขอบคุณครับนี่ก็เป็นกลุ่มน้องๆนะครับ ที่แม่ริมวิทยาคมเขาอันนี้กันไปถามกลุ่มสาวๆบ้างมา นี่สาวๆของเราหน้าตาดีมากเลยแม่ริมวิทยาคมนี่สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ลูกปลาค่ะ
ลูกปลาแม่ปลามีไหน
<laughs> อยู่บ้านค่ะ
แม่ปลาอยู่บ้านนะเรียนอยู่มอะไรลูก
ม.6 ค่ะ
ม.6 นะครับทับอะไรจ๊ะ
ทับ4ค่ะ
สายอะไร
ศิลป์สังคมค่ะ
อยากเรียนอะไรครับอยากเรียนคณะอะไร
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ทำไมล่ะ
อยากแบบทำ
อยากตัง
ค่ะประมาณนั้น
ตอนนี้เมาท์มอยกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ <laughs> ขอบคุณน้องๆนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่ฝ้ายเนาะ
ใช่อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของน้องๆนะคะเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นงานอดิเรกของน้องๆเลยค่ะที่จะมานั่งอ่านหนังสือกันบริเวณซุ้มเฟื่องฟ้าแห่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปนะครับว่าพี่ฝ้ายจะพาเราไปที่ไหนครับไป เลยคุณไป แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงที่
ลานอนุสาวรีย์พระราชายาเจ้าดารารัศมีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามากราบไหว้กันก่อนนะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ช่วงเปิดห้องแนะแนว
เฮ้ เฮ้ สวัสดีครับน้องๆวันนี้เรามาบุกกันที่โรงเรียน กลับเข้าสู่ช่วงเปิดห้องแนะแนวนะครับผมวันนี้เราอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับพี่ชื่อพี่ฟิล์มพงศิษฐ์ศรีวัฒน์ครับ
ค่ะพี่ชื่อพี่ดีมเพียงฟ้ากันทาสาวค่ะ
ครับเราสองคนเป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูนนะครับวันนี้ดีใจมากเลยมาพบกับน้องๆเสื้อสีส้มสีแสดสีแสดขาวนี่สวยงามจริงๆนะครับนี่พร้อมกับวันนี้นำศิษย์เก่ามาพบกับน้องๆด้วยนะครับวันนี้บอกใบ้ก่อนว่าศิษย์เก่าของเราเป็นใครคน
จะเป็นใครนั้นดิฉันว่าเราไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
เอาล่ะเสียงปรบมือต้อนรับศิษย์เก่าจากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ให้ศิษย์เก่าของเราแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่ออะไรแล้วจบจากที่นี่ไปเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ชื่อพี่ฝ้ายนะคะหทัยพันธ์โถดีค่ะ พี่จบแม่ริมวิทยาคมไปได้ประมาณ 2 ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 ค่ะ คณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์ แขนงวิชาการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
นี่วันนี้กลับมาพบกับน้องๆครับ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กลับมาเยี่ยมโรงเรียนกลับมาเจอกับน้องๆครับ
ดีใจนะคะที่ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียน กลับมาเยี่ยมน้องๆ แล้วก็กลับมาเยี่ยมคุณครูค่ะ เพราะว่าห่างหายจากที่นี่ไปนานเหมือนกันพอสมควรค่ะ
นี่วันนี้ก็เรียกได้ว่าศิษย์เก่าเขากลับมานะครับ ก็มีมาพบคุณครูด้วยแล้วก็วันนี้มาพบกับน้องๆ โรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนะครับเดี๋ยวให้ศิษย์เก่าได้พักก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยเรามามีน้องๆได้รับโปรชัวร์หรือยังครับ ได้รับแล้วได้แล้วนะครับผมเอาล่ะ พี่อยากจะสอบถามว่ามีใครอยากจะเรียนสาขาวิชาอะไรบ้าง คณะอะไรบ้างมีใครอยากจะเข้าคณะอะไรบ้างมีไหมมีใครอยากจะเรียนนิเทศไหมครับ ยกมือสูงๆจ้ะนี่มี3คนนะคุณ นี่แสดงว่าต้องได้แน่นอนเลยทีเดียวใช่แล้ว มีสาขาอื่นไหมครับ มีสาขา
เรียนสาขาอื่นคณะอื่นไหมคะ มีไหมเอ่ยครุศาสตร์ อยากเรียนอะไรคะ มีครุศาสตร์คุณการโรงแรมด้วยได้ยินว่าการโรงแรม
อยากเรียนบัญชีนะ
ก็คือว่าอยากเรียนกันหลากหลายมากเลยเนาะคุณ
นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาให้ศิษย์เก่าของเราเนี่ยได้บอกก่อนละกันว่า การเรียนอยู่ที่ราชภัฏเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยเราเรียนเป็นอย่างไรบ้าง แล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบบ้างครับ เชิญครับ
ค่ะสำหรับการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ ถือว่าเป็นการเรียนที่ไม่ยากนะ ถ้าน้องๆตั้งใจ แต่ว่ามันจะเรียนค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ ทุกคณะทุกสาขาวิชาเลย แต่ว่าถ้าน้องๆตั้งใจเรียนก็ไม่ยากเกินความสามารถของน้องๆหรอก พี่ก็อยากให้น้องๆเตรียมตัวไว้ตั้งแต่อยู่ชั้นม.5 นะคะ อยากเรียนคณะไหนเรียนตามใจที่ตัวเองชอบนะคะ ค้นหาตัวเองให้เจอ เพื่อที่ว่าจะได้ตั้งใจสมัครสอบในคณะที่น้องๆชอบ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนค่ะ
นี่นะคุณอ่ะมาพูดถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมดกี่คณะครับ
มีทั้งหมด 5 คณะกับอีก 2 วิทยาลัยด้วยกันค่ะ
มีทั้งหมด 5 คณะนะครับ มีคณะอะไรบ้างช่วยกันหน่อยเร็ว 1 2 คณะวิทยาการจัดการ 3 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ 4 ครับ คณะครุศาสตร์ 5 คณะเทคโนโลยีการเกษตร ใช่แล้วก็มี 5 คณะและอีก 2 วิทยาลัยคุณมีอะไรบ้าง
มีวิทยาลัยนานาชาติค่ะ แล้วก็วิทยาลัยแม่ฮ่องสอน
ใครที่อยากจะไปเรียนนะคะ ไปเจอกันได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับผมเอาละเดี๋ยววันนี้มีเกมพร้อมกับของรางวัลให้น้องๆด้วย มาแม่ริมวิทยาคมนะครับ มีสิ่งที่จะมอบให้น้องๆด้วย ขอตัวแทน 2 คน มาเลย 2 คนจ้า อ่ะหนึ่งคนหนึ่งคนก่อนขอหนึ่งคนก่อนรอบนี้หนึ่งคนก่อน อ่ะเสียงปรบมือหน่อย น้องโมนิก้าของเรา แนะนำตัวหน่อยนะจ๊ะ
ครับชื่อนายมูลกุลจงวิไลครับตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ห้องที่1ครับ
ครับแล้วถ้าชื่อในวงการอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเรียกว่าปลวกสีครับ
<laughs> เออปลวกสีนะครับ วันนี้จะมาแสดงความสามารถอะไรให้พวกพี่ดูจ๊ะ
อ๋อวันนี้จะมาเต้นค่ะจะเป็นการเต้นที่บูวี่ไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกนี้ค่ะ
เต้น นี่ อยากจะได้อุปกรณ์ประกอบไหม
แบบว่าเต้นมันก็ต้องมีเสาใช่ไหมคะ
มีเสาอยากได้ใครชี้ได้เลย
ถึง เอาพี่นั่นนะคะเอานั่นนั่นนั่น
อ๋อเสามาเสาเสามาเสามาเสามาให้น้อง อ่ะเดี๋ยวให้เสาเราแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับพี่ชื่อโอนะครับเรียนอยู่ คณะนิเทศศาสตร์นะครับสาขาวารสารศาสตร์ครับ
นะครับอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวให้น้องแสดงความสามารถเพื่อนๆช่วยกันตบมือนะครับอ้าวพร้อมปรบมือ <laughs> เออ นี่เออ เออ ดูเสาของเราทำหน้า <laughs> เสียงปรบมือหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปเสาเดี๋ยวเราค่อยไปเสากันข้างหลังนะครับ <laughs> วันนี้นะครับมี gift voucher จากเมเจอร์ซีเพล็กมอบให้ด้วยให้ศิษย์เก่าของเรามอบให้น้องเลยครับเชิญครับ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว
อันนี้เอาไว้กินข้าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะหนูขาถ่ายรูปเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องด้วยเอาล่ะ มาถึงช่วงนี้อยากจะให้ศิษย์เก่าฝากอะไรถึงน้องๆบ้างครับของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆในเรื่องเรียนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เรื่องเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ ก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะ ให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือ อยากเรียนอะไรค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ขอให้โชคดีในการเรียนทุกๆคนเลยค่ะ
ครับผมเอาล่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนอะไร ขอบคุณครับ
ช่วง พบครูที่ปรึกษา
กลับเข้าสู่ช่วงพบครูที่ปรึกษาครับ วันนี้เราทั้งหมดนะครับก็อยู่กับคุณครูของพี่ฝ้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นทั้งคุณครูที่ปรึกษา คุณครูที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้สำหรับศิษย์เก่าคนเก่งคนนี้นะครับ พวกเราอยู่กับคุณครูนงเยาว์ครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับคุณครูมีความรู้สึกประทับใจต่อลูกศิษย์คนนี้ หลังจากที่วันนี้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับน้องฝ้ายนะคะ ประทับใจตั้งแต่ชั้นม.1 นะคะ ซึ่งมีการเข้าค่ายคุณธรรมที่วัดป่าดาราภิรมย์นะคะ ซึ่งพระอาจารย์ก็จะให้นักเรียนที่ขาดคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาหาคุณครู ให้คุณครูเป็นคุณแม่ น้องฝ้ายก็เดินเข้ามาหาแล้วก็มาหาคุณครู แล้วก็เราก็เริ่มมีความผูกพันในวันนั้นเป็นต้นมานะคะสำหรับน้องฝ้ายนะคะ
สมัยที่น้องฝ้ายหทัยพรรณเนี่ยครับเรียนอยู่ที่นี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างให้กับโรงเรียนแม่ริมวิทยาครับ
กิจกรรมที่น้องฝ้ายได้ทำให้กับโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ทั้งคุณครูแล้วก็โรงเรียนภูมิใจมากก็คือกิจกรรมจิตอาสาในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะ น้องฝ้ายได้เริ่มต้นในการรวบรวมนักเรียนแกนนำจริยธรรม รุ่นต้นกล้าคุณธรรม โดยที่น้องฝ้ายเป็นประธานนักเรียนแกนนำจริยธรรม ซึ่งแกนนำจริยธรรมรุ่นของน้องฝ้ายนี้จะเน้นในเรื่องของจิตอาสานะคะ มีสมาชิกไปทำจิตอาสาทั้งในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียน
ครับ
จนกระทั่งเราเนี่ยมีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ของโดยเฉพาะของศูนย์เผยแผ่ธรรม ก็ถือว่าน้องก้าได้ทำกิจกรรมนี้เริ่มต้น โดยเฉพาะในการทำจิตอาสาให้กับรุ่นน้องนะคะ
ครับถามความรู้สึกของคุณครูไปแล้วคุณผู้ชมเราไปถามความรู้สึกของศิษย์เก่าคนเก่งคนนี้บ้างที่ว่าวันนี้เนี่ยกลับมาเยี่ยมโรงเรียนเดิมของเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วก็มีความประทับใจอะไรต่อคุณครูด้วยครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ที่ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนนะคะ ก็มีความรู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าห่างหายจากโรงเรียนไปนานมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่ประทับใจในตัวคุณครูนะคะ ก็คือว่าเป็นคุณครูที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ แล้วก็เป็นคุณครูที่ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
วันนี้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณครูไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงคุณครูนะคะว่าขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะคะ ที่เคยดูแลมาตลอดนะคะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมน้องฝ้ายหทัยพรรณก็มีพวงมาลัยดอกมะลินะครับในฐานะที่วันนี้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนแล้วก็กลับมาเยี่ยมคุณครูด้วยครับผมเชิญน้องฝ้ายเลยครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้ครูดีใจที่น้องฝ้ายได้มาพบคุณครู ได้มาพบโรงเรียนเดิม ครูก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ลูกศิษย์ที่รักคนนี้นะคะ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีครูบาเจ้าศรีวิชัย พระราชายาเจ้าดารารัศมีที่ชาวล้านนาเคารพศรัทธา ปกป้องดูแลลูกศิษย์ของครูคนนี้ให้ประสบความสำเร็จในการศึกษา และให้มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาในการทำงานด้วยเทอญลูก
หมดเวลาของรายการตะเวนโรงเรียนแล้วนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ผึ้งน้อยเบเกอรี่
และโตโยต้าลานาครับผม แล้ววันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับ พี่ฝ้าย หทัยพรรณ โถดี ขอบคุณครับ รวมถึงขอบคุณน้องๆ จากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนมาบุกถึงที่เลยนะคุณ
ใช่แล้วค่ะ สนุกมากค่ะ ได้อะไรนะ ได้ตีปิงปองด้วยคุณ ได้เตะฟุตซอลด้วย
เอาล่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะติดตามรับชมรายการของเรา ก็สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยครับ CMRU Channel หรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงเรา ให้เราไปบุกที่โรงเรียนไหนก็ส่งข้อความมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ เราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปกับน้องๆ จากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้
อันนี้ก็อยากจะฝากลูกๆ แสดขาวเจ้า แม่ริมวิทยาคมของเฮาตี้มาเฮียนในรั้วราชภัฏแห่งนี้เนาะเจ้า อยากจะหื้อตั้งใจ๋เฮียนเจ้า พยายามขวนขวายหาความฮู้ แล้วก็หื้อได้นักตี้สุดนะเจ้า แล้วก็นำความฮู้ตี้ได้ไปใจ๊หื้อเกิดประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในก๋านตี้จะเซาะว่าหาก๋านทำนะเจ้า แล้วก็ตั้งใจ๋เฮียนหื้อมันสำเร็จนะเจ้า จบปริญญากู้คนนะคะ เจ้า แล้วก็ขอหื้อมีความสำเร็จในก๋านทำงานนะคะ ตลอดไปเจ้า และจะไปลืมแวะมาแอ่วหาน้องๆ ตี้โฮงเฮียนนี้ตวยนะเจ้า